วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณแพนภูมารหัสนิสิต4ตัวท้าย1001ค่ะ
ดิฉันนางสาวโสภิตนภา ถุงแก้วหงษ์ค่ะ รหัสสี่ตัวท้าย1096ค่ะ
ครับผมนายธีรชาติพูนพัฒน์ครับรหัสนิสิต66011211005ครับ
สหรัฐไตรพิษค่ะ รหัสนิสิต 66011211054ค่ะ
เดี๋ยวโทษทีเอาใหม่ครับเอารหัสสามตัวท้ายของแต่ละคนหน่อยได้ไหม
มี001ค่ะ
เดี๋ยวนะ001ครับ 001 กนกวรรณเนาะ
005 ใช่ค่ะ005ธีรชาติค่ะ
05โอเคครับ
054สหรัฐค่ะ
54ครับ
แล้วก็096โสภิตนภาค่ะ
96มีสี่คนอีกแล้ว
ค่ะ
ห้องเรามีใครมีหกคนไหมไม่มีเนาะ โอเค มีแต่สี่คน
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ Vita Tag เป็นการนำการเฝ้าระวังทางการแพทย์นะคะระดับโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกมาสู่บ้านเพื่อลดความเสี่ยง ภาวะวิกฤตค่ะ ปัจจุบันนะคะประชากรมากกว่า 1.3 พันล้านคนทั่วโลกนะคะป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะแล้วก็ในประเทศไทยมีผู้ป่วยถึง13ล้านคนค่ะ แล้วก็ที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองป่วยอยู่มีถึง7ล้านคนนะคะเกิดจากการที่ไม่ใส่ใจในสุขภาพไม่มีเวลามากพอแล้วก็การเข้าไม่ถึงข้อมูลค่ะ
กลุ่มเป้าหมายของ Vita Tag นะคะ ก็จะมีผู้สูงอายุผู้ป่วยความดันโลหิตสูงและกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ครับคุณค่านะครับที่เราที่จะมอบให้กับลูกค้านะครับก็คือการเฝ้าระวังสุขภาพระยะไกลนะครับแล้วก็การแจ้งเตือนล่วงหน้านะครับเพื่อลดภาวะความเสี่ยงอย่างที่เราพูดไปนะครับแล้วก็การลดภาระการเดินทางไปโรงพยาบาลซึ่งการ ที่เราจะไปโรงพยาบาลบางทีมันแบบระยะทางอะไรอย่างนี้ด้วยครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ค่อนข้างสูงครับสำหรับโรงพยาบาลที่มีคุณภาพครับแล้วก็การเพิ่มคุณภาพชีวิตและความมั่นใจของผู้ป่วยในครอบครัว ก็คือเพิ่มให้มันแบบมีคนแบบป่วยในโรคนี้มากขึ้นแล้วก็จะเป็นให้ครอบครัวนั้นมีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็ว่าทำนายความเสี่ยงนะครับเพื่อป้องกันภัยล่วงหน้าครับแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยครับเพราะว่า อย่างที่พูดไปครับว่า มันค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงครับ แล้วก็ รูปแบบการตลาดปัจจุบันนะครับรูปแบบการตลาดในปัจจุบันเนี่ย ผมมองว่าก็จะเจาะไปที่กลุ่มสร้างคอนเทนต์นะครับแล้วก็พวกเป็นว่าแบบว่า การจัดโครงการการแคมเปญต่างๆครับว่า ให้แบบเรา awareness ในการพวกเป็นตระหนักรู้กับโรค hypertension นะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่บริการจัดการด้านความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงนะครับก็จะเป็นพวก นาฬิกา ทำนาฬิกามาวัดอะไรแบบนี้ครับเพราะว่า เราไม่ได้แบบเน้นเพื่อพัฒนาไปทางเว็บไซต์อย่างเดียวแล้วก็ทำในพวกของการให้บริการในด้านแบบนาฬิกาการแบบ พวกเป็นเครื่องมือ IoT ด้วยอะครับแล้วก็สร้างพฤติกรรมสุขภาพที่ยั่งยืนในวงกว้างก็คือส่งเสริมให้ทุกคนรักสุขภาพแล้วก็สร้างแคมเปญให้ทุกคนแบบหันมาตระหนักรู้เหมือนกันครับแล้วก็คือสุดท้ายก็คือเป็นการตลาดแบบองค์รวมก็คือใช้ทั้งเครื่องมือดิจิทัลแล้วก็การสื่อสารทางแพทย์แล้วก็การสื่อสารที่เน้นสร้างแรงบันดาลใจด้วยครับ
ก็สำหรับ Customer Segment นะคะ ผู้ป่วยที่มีเป็นโรคเรื้อรังเช่นความดันโลหิตสูงหรือว่าโรคหัวใจค่ะ ครอบครัวและผู้ดูแลผู้ป่วยนะคะ รวมถึงผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพหรือว่าคนที่กำลังออกกำลังกายอยู่ค่ะ โรงพยาบาลแล้วก็คลินิกค่ะ แล้วก็จะมีเป็นหน่วยงานสุขภาพแล้วก็บริษัทประกันสุขภาพค่ะ Customer Relationship นะคะ บริการให้คำปรึกษาสุขภาพแบบออนไลน์ค่ะ ระบบแจ้งเตือนแบบส่วนบุคคล มีโปรแกรมสมาชิกสำหรับผู้ที่อาจจะเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีค่ะ แล้วก็จะเป็นการบริการหลังการขายค่ะ สำหรับ Channel นะคะจะเป็นแอปพลิเคชันมือถือเว็บไซต์โรงพยาบาลหรือว่าคลินิก พันธมิตรที่ มีพันธมิตรเกี่ยวกับโรงพยาบาลแล้วก็ประกันสุขภาพค่ะ แล้วก็รวมถึงโซเชียลมีเดียต่างๆ online marketing ค่ะ
Value Proposition นะครับอย่างที่เราพูดไปก็คือเราอยากให้ การเฝ้าระวังสุขภาพทางไกลแล้วก็การแจ้งเตือนล่วงหน้าลดความเสี่ยงในภาวะฉุกเฉินนะครับแล้วก็ลดภาระลดค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตให้มีความมั่นใจแล้วก็ ทำให้แบบ ครอบครัวมันดีขึ้นแล้วก็ทำให้สังคมไทยมันน่าอยู่ขึ้นด้วยครับแล้วก็ Key Activity นะครับ การพัฒนา และดูแลระบบเฝ้าระวังสุขภาพแล้วก็การวิจัยพัฒนา AI เพื่อการแจ้งเตือนล่วงหน้าแล้วก็ สร้างความร่วมมือกับโรงพยาบาลและคลินิกนะครับแล้วก็ให้บริการลูกค้านะครับและผู้ป่วยนะครับ ต่อมาครับเป็น Key Resource นะครับผม เราก็จะมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพแล้วก็ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ IoT นะครับพวก นาฬิกาการวัดนะครับแล้วก็ฐานข้อมูลโรงพยาบาลครับ ฐานข้อมูลด้านสุขภาพครับนะครับแล้วก็ Key Partner ของเราก็จะเป็นพวก โรงพยาบาลและคลินิกแล้วก็ประกันสุขภาพนะครับแล้วก็ผู้ผลิต อุปกรณ์ทางการแพทย์พวก wearables แล้วก็IoT แล้วก็หน่วยงานรัฐด้านสาธารณสุขแล้วก็นักลงทุนนะครับแล้วก็กองทุนสตาร์ทอัพด้วยครับ
ถัดไปนะคะก็จะเป็น cost structure นะคะโครงสร้างค่าใช้จ่ายนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแล้วก็การบำรุงซอฟต์แวร์ค่ะแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอุปกรณ์นะคะแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายการตลาดประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่าย แรงงานบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็วิศวกรนะคะแล้วก็ค่าการดำเนินงานแล้วก็บริการหลังการขายค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็น Revenue Stream นะคะรายได้แล้วก็แหล่งรายได้นะคะก็จะมีค่าใช้จ่าย สมาชิก รายเดือนแล้วก็รายปีค่ะแล้วก็ ขายอุปกรณ์เสริมเช่น Smart Device นะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นค่าบริการร่วมกับโรงพยาบาลแล้วก็ บริการประกันบริษัทประกันค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นค่าบริการดูแลเฉพาะรายค่ะ
หมดยัง โอเค ในแพลตเราเป็นแพลตฟอร์มเนาะเราเป็นเว็บไซต์
เป็น ตอนนี้คือยังแบบคิดว่าเป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันด้วยแล้วก็มันเราอยากให้มันแบบมีแบบกลุ่มลูกค้าเยอะๆเราก็กลายเป็นว่าเป็นบริษัทที่ชื่อว่า VitaTech เพื่อที่จะมีการขายแบบว่าเว็บเพื่อที่จะทำ โรคความเสี่ยงนะครับทำนายโรคความเสี่ยงแล้วก็จะมีพวกนาฬิกาพวกสายวัดความดันแบบนาฬิกาที่มันสามารถวัดความดันได้ด้วยวัด การเต้นหัวใจอะไรประมาณนี้ครับก็จะขายในพวกนี้ครับ ที่แบบสำคัญสำคัญหลัก
ยังมองภาพไม่ออกความหมายก็คือว่าเราจะเป็นเว็บไซต์กลาง แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับโรคพวกนี้ใช่ไหม
ๆเป็นเว็บไซต์ที่ทำนายครับแบบว่าคล้ายๆแบบการทำนายโรคความดันโลหิตสูงครับแล้วก็มีการ ขายอุปกรณ์เสริมอะไรแบบนี้ด้วยครับ
ทำนาย ทำนายให้กับใครอ่ะ
ให้กับ
ลูกค้า
กลุ่มผู้ป่วยที่ สนใจนะครับที่กลุ่ม Customer Segment ครับ
ความหมายก็คือว่า ถ้าเกิดคนที่อาจจะยังไม่เป็นโรคอะเนาะสามารถเข้าไปดูแล้วเอ๊ะตัวเองเป็นโรคหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
กลุ่มลูกค้าเหล่านั้นใช่ไหม
กลุ่ม ใช่ครับกลุ่มคนที่สนใจ รักสุขภาพอะไรครับหรือว่ากลุ่มที่คิดว่าตัวเองเสี่ยงเป็นไหมแต่ว่าเราไม่อยากเอาแบบตัวเองไปแบบตรวจที่โรงพยาบาลซึ่งบางทีมันค่าใช้จ่ายสูงครับแล้วก็ทำนายความเสี่ยงเบื้องต้นได้ครับไม่ได้แบบว่าเป็นการรักษาเลยแต่หากว่าเป็นการรักษาเลยก็มีในการบริการนั้นครับก็เป็นว่าเหมือนการแบบ นัดพบแพทย์ได้อีกอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ
แสดงว่ากลุ่มลูกค้าเราก็มีอยู่หลายกลุ่มเนาะคนที่อยากจะแม่นอยากจะทำนายเนาะ
ครับ
คือคนทั่วไป
ครับ
คนที่อยากจะ คนที่อยากจะทราบว่าตัวเองเป็นโรคอะไรไหม
ครับ
กับคนที่ต้องการ ช่วยเหลือคนที่อยากจะเป็น คนคือหมออะทีมหมอใช่ไหม
อ่าครับ ครับ
ทีมผู้ป่วยทีมหมอ
ครับ
ที่จะมาใช้ แล้วก็ทีมโรงพยาบาลด้วยคลินิกด้วยใช่ไหม
ครับ
ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือก็จะเป็นเหมือนแพลตฟอร์มหลักเพื่อที่จะให้แบบโรงพยาบาลคลินิกหรือว่าแบบเช่นแบบว่า หลักการเริ่มต้นก็คือแบบว่าเช่นผมอยากทราบว่าผมอะมีความเสี่ยงไหม ผมมาทำนายกับเว็บนี้อ่ะก็แสดงว่าผมเป็นความเสี่ยงมีความเสี่ยงที่จะเป็นผมสามารถนัดพบแพทย์เฉพาะทางได้ในตรงนี้ พบโรงพยาบาลได้ในแพลตฟอร์มนี้ครับ ครับ
มันเป็นศูนย์รวมแพทย์
ครับผมเป็นแบบในเฉพาะด้าน
ใช่ไหม
โรคความดันโลหิตสูงมาอีกแขนงหนึ่งครับไม่ได้แบบเป็นแบบว่าแพทย์องค์รวมครับ
โรคหัวใจไหม ความดันโลหิตสูงกับหัวใจใช่ไหม
ใช่ประมาณแบบหลักๆก็มันแบบ ใช่ครับโรคหัวใจจะเป็นโรคแทรกซ้อนเฉยๆครับแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นโรคความดันโลหิตสูงครับ
ก็คือมีผู้ป่วยมีหมอ ใช่ไหม
ครับ
หมอก็อาจจะสังกัดโรงพยาบาลนั้นๆหรือคลินิกนั้นๆใช่ไหมใส่ข้อมูลเข้ามาอย่างนี้เหรอ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
ผู้ป่วยก็เข้าไปกรอกข้อมูลบางอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็เข้าไปดูว่าหมอคนไหนเขาค่อยไปคลิกหมอ
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ว่าหมอคนไหนว่างโรงพยาบาลที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับผม
Key Resource เรามีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพแล้วก็ทีมซอฟต์แวร์ครับแล้วก็อุปกรณ์ IoT แล้วก็ฐานข้อมูลสุขภาพครับผม ครับ
เราจะต้องเช่า cloud ไหมมีพวก cloud มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
ครับอาจจะต้องเพิ่มเติมเข้ามาในด้านตรงนี้ครับผมว่า
เพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มเนาะ
ใช่ครับ
สร้างแพลตฟอร์มสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาก็ต้องมีที่อยู่เนาะ
ครับ
ไม่เช่า cloud ก็ต้องมี hosting ล่ะ
ครับผม
ไอ้นักลงทุนสตาร์ทอัพนี่คืออะไรอ่ะ
ก็แบบเผื่อแบบอยากมาแบบเขาเรียกว่าแบบว่าอยากมาร่วมทุนด้วยอะครับแบบว่าแต่ว่าทุนผมอย่างเงี้ยผมอยากหรือว่าอยากตัวเองไม่มีทุนมากแบบว่าอาจจะไม่มีทุนแต่แบบว่าพวกในทางการทำในโมเดลเนี้ยธุรกิจเนี้ยคืออาจจะต้องใช้ต้นทุนสูงแต่ว่า เราก็เลยแบบเปิดรับเหมือน partner ที่อยากนักลงทุนพวกสตาร์ทอัพสนใจในด้านที่เราอยากจะทำมาลงทุนด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ครับผม
มีค่าโฆษณาไหม
ครับอาจจะต้องเพิ่มในส่วนของค่าโฆษณาเข้ามาครับเพราะว่าเราก็เป็นสตาร์ทอัพแล้วก็อยากให้คนรู้ก็ต้องมีค่าโฆษณาด้วย
ค่าโฆษณาในที่นี้ถ้าเกิดเราบอกว่า มันน่าจะมีค่าโฆษณาสมมุติเราเปิดแพลตฟอร์มขึ้นมา แล้วก็มีคนเข้ามาใช้งานทั้งผู้ป่วยทั้งหมอ มาอยู่ในนี้มีโรงพยาบาลด้วย ค่าโฆษณาที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะจาก บริษัทที่มันขายอาหารเสริมขายอุปกรณ์ขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันต้องมาใส่โฆษณาแล้วก็ประกาศขายแล้วระบบเราขายด้วยใช่ไหม
ครับ ขายผู้บริการใช่ไหมครับ อ่าใช่ครับขายด้วย
ขายอุปกรณ์ด้วย
ครับผมแบบมันเป็นบริษัทหลักอยู่แล้วแต่ว่าเรามา scope มาตรงที่แบบ การทำนายอะไรประมาณนี้ครับผม ก็มีขายนาฬิกาขายอุปกรณ์อะไรแบบนี้ด้วย
แพลตฟอร์มนี้ทำนายจะทำนายแบบออนไลน์หรือว่าต้องมีการเจอหน้ากันระหว่างผู้ป่วยและ
ทำนายแบบออนไลน์เลยครับเพราะว่าทำนายจากการเราแบบเพราะว่าการทำนายมันต้องดูค่าแบบความดันโลหิตค่าความเต้นของหัวใจเงี้ยเราก็เลยกลายเป็นว่าเรามี smart device ใช้แบบนาฬิกาอะไรแบบเนี้ยเข้ามาเพื่อเป็นอุปกรณ์ที่รับข้อมูลเข้ามาในด้านของการค่าความดันโลหิตขั้นบนขั้นต่ำขั้นล่างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่าความดัน เลือดความสูงของเลือดอะไรแบบนี้ด้วยครับแล้วก็ความเต้นของหัวใจด้วยครับ
โอเคก็ น่าจะพอได้อยู่มั้ง
ครับผม
ต้องวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าให้ชัดนะถ้าเกิดมีค่าโฆษณาก็น่าจะมีพวกคนมาจ้างหรือมาลงโฆษณาให้เราด้วย
ครับผม เป็นคนที่อยากให้แบบลงโฆษณาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่เราต้องคิดเองนะว่ามันควรจะมีไหม
ครับ
ถ้ามีก็ใส่ไปถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
ครับผม ขอบคุณครับ